น้องแน่คนละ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 คนให้น้องแน่มาทำแม่ให้มันให้น้องแน่มาทำแม่ให้มันให้น้องแน่คนละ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 คนให้น้องแน่
ผู้ชายเตรียมนะ
คนละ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 คนให้น้องแน่ทายแท้ๆต้องมาให้บ่เพ้อ
เบิร์นแรง
คนละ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 คนให้น้องแน่มาทำแม่ให้มันให้น้องแน่มาทำแม่ให้มันให้น้องแน่
ผู้ชายมา ใช่ค่ะ ต่อเลยค่ะ เอาใหม่ค่ะ อาจารย์หนูขอทายเมื่อกี้ใหม่ ยืนอยู่นี่แหละแดนเซอร์
อันนี้เป็นซ้อมนะครับ
ปรับที่เดิมทุกอย่างเหมือนเดิม อาจารย์หนูขอทายเมื่อกี้ใหม่แล้วก็เข้าหัวปลาเลยค่ะ ไม่ต้องหยุดค่ะ อย่าไปเหยียบย่ายพิการมาอีกก็ยากฉันอีก ไปยืนหลุดไม่เป็นไร มันจะหมายถึงกระเทย อย่าไปหาเหยียบ แม่ว่าได้บอกอย่าไปหาเหตุ อาจารย์เราขอทายเมื่อกี้ค่ะ เบิร์นเบิร์นเบิร์น เบิร์นแล้วเข้าหัวปลาค่ะ อาจารย์ค่ะ หัวปลากับง่ามโหลดคือเกาค่ะ อ่ะชมพู่
ค่ะ
แมน หยุดเลยมันบอกค่ะคือปูดเลยปะ โอเค ต้องได้เลยนะขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาค่ะ
ปลากระงามโลด
แดนเซอร์อยู่เสร็จแล้วลูกนะอยู่เสร็จแล้ว
หัวปลากระงามโลด
อ่ะลองดูค่ะอาจารย์ถ้าไม่ได้คุณแม่ต้องเปิด ค่ะ เอาใหม่ค่ะอาจารย์ เอาอีกค่ะอาจารย์เอาอีกค่ะ
ขวัญเต้นเพลงยังขวัญเต้นเพลงยังเต้นเพลงนี้บ่
คนโสดก็งามเลยคนละเงินเอิ้นสองหัวคนวันคนสัวที่เฮาไป
บ่ได้คีย์บ่ถึกเลย
คนละเฮียนมาค่ะอาจารย์
คนละที่ได้หญิง
เอาคนละคีย์
มันคนละที่มันขี่ออก
คนละคีย์ ไม่มันต้องให้ intro ขึ้นก่อนไหมอ่ะเนาะ ให้โดนโอ้ให้ดนตรีขึ้นก่อนไหมอ่ะ บอมันก็บ่แม่นว่าเล่นมันละเล่นแล้วร้องแต่เฮาผู้เดียวเนาะมันก็แดนเซอร์อีกเนาะ สวัสดีค่ะ
อ่ะจินจินร้องช่วงหลังให้หน่อยเร็ว
เพลงหยังเพลงหยังค่ะ
บ่แม่น
ลองไม่เอา
พี่ต่อเพลงอีหยังบุ
ดนตรีหลังซิจินฮัลโหลสูอยู่วะนักร้อง ร้อง
เบิ่นละเบิ่นละเบิ่น
เบิร์นระเบิดช่วงหลังกันนะ
เบิ้ลละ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 เบิ้ลให้น้องแน่เบิ้ลละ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 เบิ้ลให้น้องแน่มาทำแม่เติมไขมันให้น้องแน่มาทำแม่เติมไขมันให้น้องแน่
ฟ้ากะงามโลด
ประมาณนี้เลยค่ะจบ
โสดกะงามเลย
เพราะฉะนั้นผู้ชายออกมาช่วงเพลงมีปัวป๋าเดินออกมาเลย
บ่ปลากะงามโลดมันเข้าง่ายๆเด้ถ้ามันเข้าใจ
อันนี้จะง่ายกว่า
แม่นสวัสดีค่ะน้องเบียร์
ได้ไหมคะอาจารย์ ถ้าอย่างนี้จะได้กว่าไหม
สวัสดีส้มเชงโอ้ยส้มปอก
ได้กว่าค่ะโอเค แดนเซอร์ไม่มีดนตรีหลังเมื่อกี้นะคะร้องจบคือปัวป๋าเลยนะคะ
หูดซิบหูดหยัง
โอเคค่ะอาจารย์หนูขอใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็ไหลไปเลยนะคะขอบคุณค่ะ
หูดซิบให้น้องแน่
เฮ้ย มันคนละเพลงอะมัน
บ่
มาถ้าแต่แต่งอยู่ โจรแห้งยาก นะพาผู้หลอกมันอ่ะ ดีนะกูยังบ่ขึ้นหนากูนั่งกินข้าวอยู่แล้วเอิญ
อะไรคะอาจารย์
ทีนี้เอาขี้ดินเดียวโบกไปเนี่ย เหนื่อยมากนั่งดูเหนื่อยมากเลย อันนี้เพลงหยังมาเมื่อกี้เนี่ย
น้องเป็นสาวงามงาม เห็นแต่คน
<laughs>
คุณไฟลงมันบอกอะไรสันอะไรไอ้มันล้วนดูดกินอย่างความมวนอย่างอย่างฟังราคา แรงก็แล้วมันยังบ่ลงเขาเขาต้องคนกับบินลงดอก แดงของไฟหูกระทะ ที่จะได้ไม่ได้อามาเตะอะไรกันเหตุว่าลงได้กับพี่เลย ซอยซอย มาเริ่มความเอาไว้ ซอยซอยซอย ไปเมืองเราไปไม่ดี คนละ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 คนให้ดอกแม่คนละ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 คนให้ดอกแม่แม่อายบ่เกินมา คนละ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 คนให้ดอกแม่ คนละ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 คนให้ดอกแม่ คนละ